สงสารคนเมา นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่คนเดียว ไปไหนก็กินก๋วยเตี๋ยว เลิกงานตี 2 ก็ก๋วยเตี๋ยว มาวัดก๋วยเตี๋ยว
มาไหว้ด้วยกันดิ เอ้า
เวียนหัวจนมือสั่นเลย
ต่อยอดต่อบุญกันนะครับ น้องมีศรัทธาก็อธิษฐานนะครับ ร่วมกุศลร่วมบุญเสริมราศีปีเกิดนะครับ สร้างบุญสร้างโบสถ์ อย่างกองบุญ 12 ราศีกันนะครับ ใครทำบุญนั้นเป็นผู้ได้ มีบุญจิต มีศรัทธา มีความตั้งใจแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะ มาเป็นเจ้าภาพเราสร้างบุญสร้างโบสถ์เสริมราศีปีเกิด ตามกำลังศรัทธาของทุกคนทุกท่านกันนะครับ เราไม่มีเงินน้อย เราไม่ถอยวาสนา ปรารถนาเห็นพี่น้องนะ ได้มีบุญใส่ตนได้มี